อยากไปญี่ปุ่น แต่มีแพลนเที่ยวแค่เมืองใหญ่ แล้วจะเจอหิมะฟูๆแบบนี้ได้ที่ไหน คลิปนี้ผมจะมาเปิดวาร์ปสี่พิกัดที่เดินทางไปเช้าเย็นกลับ ได้ง่ายๆ จาก สี่ เมืองฮิตครับ หนึ่ง ถ้าคุณพักโตเกียวที่ที่ง่ายที่สุดก็คือ Gala Yuzawa ครับ นั่งชินคันเซ็นแค่ชั่วโมงกว่าๆ พอลงรถไฟปุ๊บ ประตูสถานีก็คือลานสกีเลย ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สอง ถ้าพักที่โอซาก้าหรือเกียวโต ให้ไปที่ BiwakoValley ครับ นั่งรถไฟ เจ อาร์ ต่อบัสแป๊บเดียว แล้วขึ้นกระเช้าลอยฟ้า คุณจะได้เห็นหิมะพร้อมกับชมวิว ทะเลสาบบิวะ ที่สวยและอลังการมากๆครับ สาม ถ้าพักนาโกย่า อันนี้คลาสสิกสุดๆ ต้องไปที่หมู่บ้าน Shirakawago เลยครับ แค่นั่งรถบัสตรงจากนาโกย่า สองชั่วโมงกว่าๆ คุณก็จะได้เห็นบ้านทรงหลังคาสูงๆ ที่มีหิมะปกคลุม สวยเหมือนในนิทานเลยครับ และ สี่ สุดท้ายฟุกุโอกะ เมืองนี้หาหิมะตามธรรมชาติยากหน่อยนะครับ ดังนั้นถ้าอยากสัมผัสหิมะจริงๆ อาจจะต้องนั่งชินคันเซ็นข้ามไปฮิโรชิมา หรือรอช่วงที่หนาวจัดๆ ให้ไปที่ยอดเขาคูจู ในจังหวัดโออิตะ ก็อาจจะมีหิมะโปรยปลายให้เห็นครับ ที่นี่มีสกีรีสอร์ทด้วย เห็นไหมครับว่าเที่ยวเมืองใหญ่ก็ไปสัมผัสหิมะได้ง่ายๆ ใครมีแพลนไปล่าหิมะที่ไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะครับ แล้วอย่าลืมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ